สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ อยู่หน้างานนะครับในการ แก้ไขระบบท่อประปานะครับ เดิมนะครับลูกค้าใช้งานแบบปกตินะครับ ก็คือการ ต่อ 2 ระบบนะครับ 2 ระบบก็คือน้ำประปาเข้าถังนะครับ น้ำประปาออกจากถังผ่านปั๊มเข้าบ้านนะครับ เป็นระบบทั่วๆไปนะแต่แถวลำลูกกานะครับ น้ำไม่ค่อยดี น้ำไม่ค่อยแรงนะครับ มันจะจึงต้องมีการใช้งานต่อแบบ 4 ระบบนะครับ ตอนนี้ช่างบอสแปลงนะครับจาก 2 เป็น 4 เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะมารีวิวการใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปภาพต่อจากนี้ได้นะครับว่าก่อนแปลงเป็นยังไง หลังแปลงเป็นยังไงนะครับ นี่คือสภาพ แล้วก็รูปร่างหน้าตาของการต่อท่อนะครับที่แปลงเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูการใช้งานนะครับ การทำงานวิธีการใช้งานช่างบอสจะเขียนแบบนี้ให้ลูกค้าทุกหลังนะครับ ทุกเครื่องเพราะมาตรฐานงานช่างบอสก็จะต่อแบบเดิมแบบเดียวกันนะครับ ถ้าเราเปิดปกตินะครับ เราก็จะให้ลูกค้าปิดวาล์วที่เป็น 1 ขีด ปิดวาล์วที่เป็น 2 ขีดนะครับ เปิดวาล์ว1ขีด ปิด 2 ขีดนะครับ ถ้าเราจะดูดตรงนะครับ ก็ให้ลูกค้า เปิดวาล์วที่เป็น 2 ขีด ปิดวาล์วที่เป็น 1 ขีดนะครับ ช่างบอสก็จะมา mark นะครับ mark ขีดที่วาล์วแต่ละตัวนะครับ วาล์วทั้งหมดก็จะมี 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ 4 ชุดนี้นะครับ วาล์ว1ขีดก็จะมี 1 ขีดนะครับ ตรงนี้ 1 ขีดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวาล์ว2ขีด นะครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับว่า 1 ขีดมันเปิดอยู่นะครับ ตรงกับท่อคือเปิด ตรงกับท่อคือเปิด ขวางท่อคือปิด ขวางท่อคือปิดนะครับ นี่คือปกติครับ สมมติว่าน้ำมันน้อย น้ำมันมาน้อย น้ำมันมาช้านะครับ ให้ทำการสลับทุกตัวนะครับ สลับทุกตัวนะครับ มันก็จะกลายเป็น 1 ขวางท่อคือปิด 1 ขวางท่อคือปิด 2 ตรงท่อคือเปิด 2 ตรงท่อคือเปิดนะครับ ปิด 2 ตัว เปิด 2 ตัวนะครับ ตอนนี้เปิด 2 ขีด ปั๊มน้ำทำงานนะครับ ปั๊มน้ำจะดูดน้ำจากประปานะครับ เติมเข้าถัง นะครับ ปั๊มน้ำจะดูดน้ำจากประปาแล้วเติมเข้าถังนะครับ พอถังเต็มลูกลอยตัดปั๊มก็จะหยุดนะครับ พอถังเต็ม นะครับ ลูกลอยตัดปั๊มหยุด เราก็มาสลับเหมือนเดิม นะครับเราก็มาสลับเหมือนเดิมเพื่อให้ปั๊มน้ำดูดจากแทงเข้าบ้านปกตินะครับ ไม่แนะนำให้ดูดตรงตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ แนะนำให้ใช้ปั๊มดูดจากถังนะครับ ก็รีวิวงานนะครับ จากช่องบอสลำลูกกานะครับ 0874944046 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ